สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้อยู่กับผม Ferostear Channel นะครับจูเบจูเบซึ่งคลิปนี้ในที่สุดผมก็สามารถเล่น Dragon Nest Evolution 2 ได้แล้วนะครับ ก็ตอนแรกผม สมัครแล้วทำอะไรเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเข้าเซิร์ฟไม่ได้นะครับ มันเด้งออกเด้งออกว่าผมไม่ได้อยู่ในพื้นที่บริการ ซึ่งเดี๋ยวนี้ผมพาไปทัวร์ชมสายที่มีในตอนนี้กันอยู่ดีกว่า ก็จะมีเป็น สาย Warrior ครับ แต่สาย Warrior ยังไม่มีเป็นผู้หญิงนะครับ ต่อมาสายธนู มีแต่ผู้หญิงยังไม่มีผู้ชายนะ ต่อมาสายพระ พิเศษตรงนี้ผมเป็นสายเล่นพระ มีตัวละครผู้หญิงแล้ว หลังจากที่ผมแบบ ตอนเล่น Dragon Nest ตอนเด็กๆนะผมแบบอยากให้มันมีสายผู้หญิงมากเลย เอ้ยอยากมีพระตัวละครผู้หญิงมากเลย ในที่สุดความฝันก็เป็นจริงทุกคน ตัวผู้ชายยังเหมือนเดิมนะ แต่ตัวผู้หญิงแบบน่ารักมาก ผมต้องเล่นตัวผู้หญิงอย่างแน่นอน เยี่ยม ต่อมา สาย mage ก็ยังไม่มีเป็นผู้ชายนะครับ ก็มีแค่ตัวผู้หญิง ต่อมา academic มีทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะทุกคน ตัวเด็กผู้ชายอย่างเท่เลยอะ ต่อมา Assassin Assassin ยังมีแค่ตัวละครผู้ชายนะครับ ยังขาดอีกสายหนึ่งเนาะสายกาลีใช่ไหม แต่ผมเล่นสุดจนถึงตอนมีกาลีกับ Assassin นั่นแหละ ตอนที่อยู่ในคอมนะ ต่อมา เดี๋ยวผมจะไปลองสร้างตัวกันดีกว่าเนาะ ผมจะเล่นพระนะครับ ก็ เล่นตัวผู้หญิงแน่นอน ซึ่งผมได้ลองดูแล้ว ระบบการแต่งตัวมันค่อนข้างดีมากเลยครับทุกคน มันให้เราปรับได้เยอะมาก นี่ก่อนอื่นก็ มีทรงผมใช่ไหม ผมขอเลือกเป็นสีนี้เข้มขึ้นมาแล้วกัน นี่ปรับดวงตาได้ด้วย เราอยากได้แบบไหน ผมจะเอาเป็นแบบวิงวิงเยอะๆนะครับ แล้วก็ทำให้สีตาเข้มหรืออ่อนได้ด้วยนะทุกคน ผมเอาเข้มๆ ต่อมาอันนี้ตำแหน่งอะไรอ่ะ อ๋อ ตำแหน่งลูกตา เอาประมาณนี้แล้วกัน ประมาณนี้ ต่อมามีคิ้วให้เราเลือกด้วยเป็นไงทุกคน สวยงาม เอาอันนี้แล้วกัน ต่อมาหางตาแบบอายไลเนอร์ อายไลเนอร์ กลายเป็นเกมแต่งตัวไปแล้ว ตรงนี้คืออะไรวะ ผมไม่รู้เหมือนกัน อ๋อ รูปหน้าทุกคน ทำเป็นแก้มป่องก็ได้ น่ารักว่ะ แต่ซูมเข้าไม่ได้นะ สายแก้มป่องทุกคน ใครชอบแก้มป่องก็ทำได้นะ ไม่ได้อ้วนนะ แค่แก้มป่อง อันนี้หน้าต่อเลย ไม่ดีไม่ดี เอาประมาณไหนดีนะ ประมาณนี้ดีกว่า หน้าเรียวๆ เอาแบบดีๆไปก่อน เอาแบบเรียวๆ สวยๆไปก่อน เอาใส่สวยก่อน ต่อไปอะไร อ๋อ คาง คางเอาแบบธรรมดาแล้วกัน ต่อมา อะไรเอ่ย จมูก จมูก จมูกมองไม่ค่อยออก แค่ขยับขึ้นขยับลง ต่อมาปาก มีขนาดปากเล็กปากใหญ่ด้วย เราต้องเอาปากกลางๆแล้วกันเนาะ อยู่บนๆหน่อย นี่เป็นไงน่ารักไหมคะ ไปต่อมีแต่งหน้าด้วย มีแต่งสีปากด้วย เอาเป็นแบบนี้แล้วกัน เอาสี นี้ โอเค มีความเข้มด้วยทุกคน นี่สีนี้ก็สวย ชัดดี เดี๋ยวอ่อนลงหน่อย โอเค มีอะไรอีก มีอะไรอีกไหม อันสุดท้ายอะไรอ่ะ แต่งสีขอบตา เอาเป็นสีนี้ด้วยกัน ตัดกันหน่อย สวย เรียบร้อยไปทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Dragon Nest เราต้องใช้ชื่อของเราแน่นอนทุกคน Ferostear เอ้ย ต้องได้ ชื่อนี้ต้องไม่มีใครใช้ครับ เรียบร้อย <coughs> เราจะเป็นนักรบมังกรกันแล้ว โอ้ย เล่นบนคอมภาพกระตุกมากเลยทุกคน ภาพแอนิเมชันกระตุกนะ แต่ตัว gameplay ไม่ค่อยกระตุกนะครับ เล่นบนคอม ว้าว อย่างสวยเลยทุกคน แต่เราไม่ได้เกิดที่เมือง ภายในเมืองนะ เราเกิดมาขอบขอบนอกเมือง แล้วก็ต้องเดินเข้าไปประตูเมืองทุกคนดูวิวนั้นดิ โอ้ย มันสวยขึ้นเยอะเลยอ่ะ ไม่อยากนึกเลยถ้า เกมมือถือแบบต่อไปมือถือแบบคนมันโหดๆกว่านี้ใช่ไหม ภาพเกมจะต้องสวยกว่านี้ได้อีกเยอะแยะมากมาย ตอนนี้มันแบบ เรียกได้ว่ามันคงแบบสเปคได้เท่าตามที่ ตัวเกม สามารถทำได้สูงสุดแล้วแหละ อาจจะมีปรับให้สวยได้กว่านี้อีกถ้าเราเล่นบนมือถือ แต่บนคอมก็น่าจะได้ประมาณนี้แหละ ก็น่าจะ กระตุกแหละ ตรงนี้ตัวนี้แน่เลยตัวใส่รูน ใช่ป่าวะ ตัวไหนไม่รู้หน้าตาเหมือนกันหมดเลย แต่ในเมืองไม่มีกระโดดนะทุกคน กระโดดไม่ได้อะ เฮ้ย แต่ลองตีได้นะ นี่แล้วก็จะมีสายฟ้าออกมา ถ้าเกิดเราใช้เป็นคาถา พาชมเมืองอะไรกันมีที่ตีหุ่นด้วย ตีได้ไหม เฮ้ย ตีได้ด้วยทุกคน สไลด์ อ๋อ มีระบบนำทาง น่าจะมีระบบนำทางนะทุกคน ผมก็มัวแต่แบบชมเมือง อ๋อ นี่ไงระบบนำทาง ว้าว โอเค ทุกคน คลิปนี้เราก็มา พาชมวิวไปก่อนแค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวผมศึกษาระบบเกมนี้เสร็จคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปอธิบายให้เพื่อนๆฟังนะครับ ซึ่งเดี๋ยวตอนเซิร์ฟไทยผมก็จะทำซ้ำใหม่อีกหนึ่งทีนะครับ เผื่อแบบบางคนอาจจะอยากได้เป็นภาษาไทยที่เป็นแบบพื้นหลังเป็นภาษาไทยทุกทั้งหมดจะได้ไม่งงนะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ จุเบจุเบอย่าลืมติดตามผมกันนะ ก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารวิธีการเล่นการอัพตัวละครหรือเทคนิคต่างๆนะ อาจจะไม่ได้เก่งที่สุด แต่ก็อาจจะช่วยแนะนำเพื่อนๆได้ในระดับหนึ่งเลยนั่นเอง คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ จุเบจุเบ และก่อนที่จะไปกันหากใครดูคลิปนี้แล้วบอกว่าอยากจะเล่นเซิร์ฟนี้นะครับ ก่อนอื่นต้องมีรหัส WeChat นะครับ ซึ่งผมมีรหัส WeChat เพราะว่าผมให้คนรู้จักสแกนให้นะครับ ซึ่งตัวผมไม่สามารถสแกนให้ใครได้นะ เพราะว่าผมเพิ่งสมัคร มันต้องสมัครแล้วเป็นปีถึงจะสามารถสแกนเชิญให้คนอื่นเข้ามาเล่น WeChat ได้นะครับ ก็ขออภัยในตรงนี้ด้วยนะ